สบายตอนวันกูตายตอนคืน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน อะไรต่อ
ไม่รู้อะ
วันนี้นะ
ฮัลโหลค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสักที่หนึ่งของพระจอมตรงนี้นะคะ
สิ่งเราได้บอกที่เรานี่เป็นที่ลับมากเพราะเราสวยมากแต่ไงตอนนี้ทำไมอะ
ใช่ จะเป็นที่ของเราสองคนนะคะ
สิ่งยังไงอะอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรแม่อะ
วันนี้จะมาพูดถึงการเลี้ยงลูกบาสนั่นเอง การเลี้ยงลูกบาสนะอันแรกเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงแบบมือด้านบนหรือด้านข้างอยู่บนลูกบาส
เออ อันนี้คือกติกาใช่ไหม
ใช่แม่คือกติกาแล้วข้อที่สองเนี่ยต้องใช้มือเพียง
โอเคโอเค
แค่ข้างเดียวนะในการเลี้ยง
เออ
ข้อที่สามก็คือห้ามครองลูกบาสเกิน5 วินาที
เออยังไงต่อ
ใช่ มันก็เลยจะต้องใช้การเลี้ยงในการรอจังหวะเวลาในการเล่นบาส
เออยังไงอ่ะอันนี้คือคลิปวิดีโอที่เราแปะมานะคะทุกคนก็คือจะเป็นอันนี้เลย
อ่ะ ไปดูได้เลยนะทุกคน
เออ
It's 20-17. Inside.
Exclamation point. Get you on all the highlights. First, Jaylen Brown.
ถ้ายืนก็คือจะมีย่อเข่าแล้วก็ ลืม
<laughs> ก็ใช่ไหม
ลมแรงสะบัดยังไงอะลมแรงสะบัดเหรอ
ใช่แม่เมื่อกี้เป็นไงคลิปเมื่อกี้
คลิปเมื่อกี้ก็คือโอเคนะพูดตรงๆว่าก็คือโอเค
เออ ใช่ก็คือจึ้งทุกคนเลยนะเออ
ก็คือจึงสะบัดละ
ต่อไปเราจะพูดเรื่องอะไรกันแม่
ต่อไปเราก็คือพูดเรื่ององค์ประกอบอันนี้ก็ไม่ได้อ่านสคริปต์นะ ไม่ได้อ่านสคริปต์เลย
อะไรอ่ะ
ก็คือองค์ประกอบคือจะมีอยู่ด้วยกัน3อันก็คือมี1ก็คือเป็นท่ายืนก่อนท่ายืนอย่างแรกก็คือจะยืนในลักษณะเท้าที่แบบขนานกันย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วก็จะสามารถแบบเคลื่อนที่แบบวอกแวกวอกแวกวอกแวกได้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเลย เออจึ้งนะเออเลิศนะเนี่ยเออ
จริง แล้วก็เป็นข้อ2ข้อ2ก็คือใช้ นิ้วมือ ยังไงนิ้วมือ
เออในการเลี้ยงอะใช่ไหมแม่
นิ้วมือยังไง นิ้วมือในการเลี้ยง
เออ
ข้อที่3ก็คือต้องมองไปข้างหน้านะเพราะถ้าไม่มองก็คือ
ตายได้เลยชนแบบ
ชน ชนอย่างเดียวเหรอ
คือแบบจมูกที่ทำมาคือยุบได้เลยนะเออ
และนี่ก็คือวิดีโอที่เราแนะมาแล้วทุกคนมันเป็นวิดีโอที่
ไปดูได้เลยค่ะ
จึ้งมากเริ่มหรอ
ดูต้องดูนะทุกคน
สิ่ง
That was a big no-no in the 80s and 90s, no doubt. Steph sniffs that out. There's a reason why his team in transition like that. That was a big no-no in the 80s and 90s, no doubt. As Steph sniffs that out, there's a reason why his team is Gary Payton the second hammers that one home.
มาถึงข้อสุดท้ายแล้วยังไงวิธีการเลี้ยงบอล
ก็คือวิธีการเล่นแม่ถ้าเราไม่รู้วิธีการเล่นเราก็จะเล่นไม่ได้แล้วก็จะมั่วไปเลยนะแม่
เออ เออ วิธีการเลี้ยงบอลยังไงอ่ะเออ
เออก็คือวิธีการเลี้ยงบอลเนี่ยจะต้องเลี้ยงให้อยู่ในระดับเอวแต่ไม่ควรที่จะเกินกับหัวไหล่ก็คือแบบถ้าสูงกว่านั้นก็คือตายได้เลยนะ
เออ จริง
และทีนี้การเลี้ยงเนี่ยใช้สำหรับหลบหลีกคู่ต่อสู้นั่นเองแต่ว่าจะต้องเลี้ยงในพื้นที่แคบถ้ากว้างไปก็คือ
จริง
หลบไม่ได้เลยตายเลยทีเดียวเชียว
อันนี้นี่คือเลี้ยงบอลอะไรอ่ะแม่
<laughs> เลี้ยงบอลสูงแม่
อ๋ออันนี้คือเลี้ยงบอลสูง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 
ใช่ถูกต้องเอาไว้ใช้ป้องกันนั่นเองแม่
เออจริงอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราแนบมาอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน
ไปดูได้เลย
In the paint. And Johnson drive, gets inside, leans in, knocked away and stolen by Holiday. Phoenix has to foul. And Antetokounmpo! And Banton once again defensively. Running the floor.
เอาเป็นไงวิดีโอเมื่อกี้ก็คือจึ้งเหมือนกันจึ้งเหมือนวิดีโอที่1 2 3 4 5 6 7ที่เราทำมา
แล้วไม่มีอีกไหมในการเลี้ยงบอลเนี่ย
อ่ะการเลี้ยงบอลก็คือจะมีอันนี้คือข้อ2แล้วนะก็คือการเลี้ยงบอลต่ำการเลี้ยงบอลต่ำก็คือการเลี้ยงบอลแบบระดับแบบต่ำกว่าเอวลงไปอ่ะหรือประมาณแบบระดับเข่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือการย่อตัวลงไปแล้วก็เลี้ยงบอลดอดดอดดอดดออย่างเงี้ยแบบคลิปวิดีโอตัวอย่างเนี้ย
ไปดูได้เลยนะคน
By Booker hanging in the air and then going around the defense. You don't anymore. Left 3 seconds. 2, Trent for the win.
อ้าวเหลือข้อสุดท้ายละเราจะ
อ่ะมาเลยแม่
แบบจะจากกันละแบบบุกปักบุกปักเร็วเวอร์เอาไงอะเลี้ยงบอล
ใช่ งานเรียนต้องมีการเลิกลานะแม่เนาะแต่ข้อที่3เป็นยังไงแม่
จริง ข้อที่3ก็คือการเลี้ยงบอลซ้ายขวาค่ะทุกคนก็คือการเลี้ยงลูกสลับมือซ้ายขวาไปมานะคะแล้วก็ใช้มือในการ แบ่งบอลแย่งบอลไปแบบใช้มือในการข้างเงี้ย
เออไม่ให้แบบป้องกันผู้ตรงข้ามอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
เออยังไงอะเหมือน จริงเหมือนเต้นเลยเมื่อกี้นะจริงอันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่เราแน่มานะคะทุกคน
เลิศ
Giannis.
Tough.
Gary Trent Jr. with the buzzer.
Point. Get you on all the highlights. First, Jaylen Brown.
อ้าวเป็นยังไงพศคลิปมันจึ้งขนาดไหนเมื่อกี้นะ
มันคือมันจึ้งมากเลยแม่
เออจริงมันจึ้งยังไงอ่ะเออ
ใช่แต่มันไม่จึ้งเท่าเราสองคนที่มานั่งอัดคลิปตรงนี้ทุกคน
ตอนนี้อัดตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้ก็คือตรงไหนสักที่หนึ่งที่เราเรียนกันตรงนี้นะเราเรียนกันตรงนี้แต่เรามานั่งอัดคลิปตรงนี้
เออเนี่ยตรงนี้คือบาส จริง
เพื่อความปังของกลุ่มเรานะคะ
แล้วเราก็อัดมาลองคันไปรอส่งงานวันศุกร์
ใช่ก็คือแบบเหม็นเหงื่อไม่ไหวแล้วตอนนี้นะ
อาจจะต้องให้เราเต็ม26คะแนน
อ่ะแม่อีก4 คะแนนละ
อ้าวมันเต็มเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็คือจบไปละกับการแบบความสนุกของพวกเรา
ใช่ทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปพวกเรานะคะ
สิงค้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่างนี้อย่างนี้ เรานะทุกคน
ไปเลยก็ สมาชิกของเราก็มีอีกค่ะ อันแรกหลุดเพราะกูนอนกัดฟันกูเป็นคนนอนกัดฟันอยู่แล้วใช่ปะแม่งหลุดแบบคาปากเลยอะ
จะทำทุก